เต็มคาราเบล
ถูกจริงเย็นใจสบายกระเป๋า พบกับงานลดคลายร้อน 8-21 เมษายนนี้ ดับร้อนไปกับสินค้าราคาป้ายแดง แบบเต็มคาราเบล อาทิ ตะแกรงไวเมด 2.8 มิล ขนาด2คูณ25 เมตร ราคาเพียง 514 บาท ที่นอน 6 ฟุต ราคาเพียง 1,994 บาท ถังเก็บน้ำ 1,000 ลิตร ราคาเพียง 1,940 บาท ไฮเออร์ เครื่องซักผ้าถังคู่ 12 กิโล ราคาเพียง 5,640 บาท แถมฟรีเตารีด เบโค แอร์บ้าน 9,000 BTU ราคาเพียง 9,440 บาท แถมฟรีแหวนทอง คุ้มมาก พร้อมช็อปครบทุกๆ 2,000 บาท รับคูปองลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ New Scoopy Urban 1 คันช็อปครบล้วงไหให้โชค และแลกซื้อสินค้าราคาสุดช็อป ยังไม่พอ ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าสบาย ไม่ต้องจ่ายเงินก้อน ส่งฟรีถึงบ้าน 20 กิโลเมตร ห้ามพลาดวันที่ 8-21 เมษายนนี้ ที่โชควัฒนาเขาฉกรรจ์ โทรเลย 037 247 400 081 945 6808
เต็มคาราเบล